เพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ สามสิบสี่ แผ่นดินของเรา หรือ Alexandra เป็นเพลงที่ทรงพระราชนิพนธ์ในวันพระราชทานเลี้ยงเจ้าหญิง Alexandra แห่งเคนต์สหราชอาณาจักรอังกฤษ ซึ่งเสด็จมาเยี่ยมราชอาณาจักรไทยเป็นการส่วนพระองค์ พลเรือตรีหม่อมหลวงอัศนีปราโมชได้เล่าถึงที่มาของเพลงนี้ว่า วันพระราชทานเลี้ยงเจ้าหญิง Alexandra ที่ศาลาปกาภิรมย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จมาก่อนเจ้าหญิงเสด็จนิดหนึ่ง ทรงมีทำนองเพลงมายื่นให้คุณพ่อของผม หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช คุณเสนีท่านก็เขียนเนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษ หลังจากเสวยแล้วทรงดนตรีก็ได้เล่น คุณแมนรัตน์ร้องตรงกลางท่านมาเสริมทีหลัง ตรงกลางที่ว่าเรามีป่าไม้ เดิมยังไม่มี วันหลังจึงได้ส่งต่อ เพราะขาดตรงกลางคำร้องภาษาไทยแผ่นดินของเราเกิดขึ้นในระยะหลังเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวง โปรดเพลงปลุกใจให้รักชาติบ้านเมือง ทรงมีพระราชดำริว่าเพลงนี้น่าจะใส่คำร้องภาษาไทยได้ จึงได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานคำร้องเพลงนี้จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และโปรดเกล้าพระราชทานให้ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาค ประพันธ์คำร้องภาษาไทยเป็นเพลงแผ่นดินของเรา ซึ่งท่านผู้หญิงมณีรัตน์เล่าว่าท่านมีเพลง Alexandra แล้วท่านก็เสียดาย สมเด็จโปรดเกล้าให้แต่ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงดีดเปียโนให้ฟัง แล้วก็แต่ง ตรงนี้แต่งยากเรามีป่าไม้ กับบทเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรา Alexandra นะครับนะครับเป็นเพลงในจังหวะวอลซ์นะครับจังหวะ สามสี่ ความเร็วสัก เจ็ดสิบ นะครับแล้วก็ intro ก็ใช้สีของไทยของเพลงส่งขึ้นมานะครับ intro D minor เป็นคอร์ดหก G เจ็ด เป็นคอร์ด secondary dominant ส่งมา C เจ็ด แล้วก็ G minor เป็นคอร์ดสองแทรกมา แล้วมือซ้ายก็เทคนิคมือขวาเล่นเป็น block chord นะครับแล้วก็ block chord แล้วตัวนี้ส่งเป็นประสานคู่สามสร้างลายขึ้นมานะครับมือซ้ายก็เป็น arpeggio ผสมกับ chromatic line ไปหาแต่ละคอร์ดนะครับก็เป็นลักษณะนี้ที่เป็นเริ่มต้นท่อนแรกนะครับแล้วก็ F ก็เป็นคอร์ดหนึ่ง C เจ็ด คอร์ดห้านะครับใช้เมโลดี้ประสานคู่สามมือซ้ายเป็น arpeggio นะครับ ซี เซเว่น F major นะครับ F D เซเว่น ก็เป็น secondary dominant ไปหา G minor G เซเว่น secondary dominant ไปหา C เซเว่น แล้วแทรกด้วยคอร์ด G เซเว่น flat ไฟว์ นะครับให้เกิดลายขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ F เป็นคอร์ดหนึ่ง C เซเว่น คอร์ดห้า A เซเว่น เบส C sharp นะครับเป็น secondary dominant ใช้เบสเป็น C sharp เป็น chromatic ขึ้นไป C C sharp ไปหา D เป็นคอร์ดหก B flat เป็นคอร์ดสี่ G เซเว่น ก็เป็นคอร์ด secondary dominant หา C เซเว่น กลับมา F มือซ้ายก็เป็น Arpeggio หมดในท่อนแรกนะครับสองท่อนแรกเป็น block chord กับ Arpeggio ทางมือซ้าย แต่พอท่อนที่สามนะครับมือซ้ายกับมือขวาเล่นเป็น open voicing ผสมกับ line bass open voicing นะครับแล้วก็เป็นการใช้ borrow chord เกือบทั้งหมดนะครับก็ D flat ก็เรียกคอร์ด flat หกก็ยืมจาก F minor มา E flat minor ก็เป็นคอร์ด flat เจ็ด minor นะครับเป็น chromatic line ของ E dim ขึ้นไปหา E flat minor นะครับแล้วก็ G flat major เซเว่น คอร์ด flat สอง major ก็เป็น borrow chord จาก F minor มาเหมือนกันและ F เซเว่น เป็น secondary dominant ส่งไปหา B flat minor ที่เป็น borrow chord เหมือนกันจาก F minor นะครับ B flat dim เป็น chromatic ไปหา B เซเว่น นะครับเป็นคอร์ด C เซเว่น แล้วก็คอร์ด flat สอง minor แล้วเป็น G flat dim ก็เป็น chromatic ขึ้นไปหา B flat minor B flat minor ก็เป็น borrow chord นะครับของ F minor แล้วก็ B flat dim chromatic ขึ้นไป E flat เซเว่น เป็นคอร์ด flat เจ็ด เซเว่น ก็ borrow chord จาก F minor เหมือนกันแล้ว C เซเว่น ส่งกลับมาไปหาคีย์ F เหมือนเดิมนะครับ A flat dim ก็เป็น chromatic chord ขึ้นมา G เซเว่น C เซเว่น เป็นคอร์ดห้านะครับแล้วกลับมาท่อนสุดท้ายก็กลับมาคีย์ F เหมือนเดิมคอร์ดหนึ่งคอร์ดห้าคอร์ดหนึ่ง F คอร์ดหนึ่ง D เซเว่น secondary dominant ไปหา G minor เซเว่น G เซเว่น เป็น secondary dominant ไปหา C เซเว่น แล้วก็แทรกด้วย G เซเว่น flat ไฟว์ กลับให้เกิดลายจาก D flat วิ่งไปหาตัว D นะครับแล้วก็คอร์ด F C เซเว่น แล้วก็ chromatic line เหมือนท่อนแรกนะครับ A เซเว่น เบส C sharp ไปหา D เป็นคอร์ดหก B flat คอร์ดสี่ G เซเว่น secondary dominant ของ C เซเว่น ส่งไปนะครับใน flat นะก็ใช้เป็น borrow chord นิดนึงตรงนี้ไปทาง F minor แล้วส่งกลับมาที่ F major จบเหมือนกันก็เป็นคอร์ด สี่ secondary dominant G เซเว่น มาหา C เซเว่น แล้วจบด้วยคอร์ด F นะครับลักษณะนี้นะครับจบก็เป็น borrow chord จบครับมาฟังเสียงดูนะครับกับบล็อกคอร์ดมือขวานะครับเหมือนกันเช่นเดียวกันถ้าคนไม่ชินโน้ตก็มือซ้ายเป็นสีน้ำตาลมือขวาก็เป็นสีเขียวนะครับ C เซเว่น คอร์ดห้าครับเทคนิคมือซ้ายก็เป็น Arpeggio อยู่นะครับผสมสเกลขึ้นไปท่อนที่สองเหมือนกัน Arpeggio เหมือนเดิมนะครับก็ใช้เทคนิคหนึ่ง ห้า สามแล้วก็ผสมกับ chromatic line เข้ามา ท่อนแยกก็เป็น Open Voicing นะครับกับมือซ้ายกับมือขวาเป็น Open Voicing ผสมกับ Bass line ผสม Open Voicing นะครับ Open Voicing อีกนะครับ แล้วก็ Open Voicing ครับท่อนแยกนี้จะเป็น Borrow chord เกือบทั้งหมดนะครับคอร์ด B flat เป็นคอร์ด C minor ยืมจาก F minor นะครับ E flat ก็เป็น flat เจ็ดกลับมา C เจ็ด กลับมาคีย์ F ปกติ chromatic chord ไปหา G เจ็ด จะไปคอร์ดห้านะครับส่งกลับไปท่อนสุดท้ายก็กลับมา คีย์ F เหมือนเดิม D เจ็ด ก็ secondary dominant หา G minor G เจ็ด ก็ secondary dominant หา C เจ็ด แทรกโดย G เจ็ด flat ห้า C เจ็ด แล้วก็ส่ง chromatic line ของเบสขึ้นไป C sharp ขึ้นไปหา D B flat คอร์ดห้า G เจ็ด secondary dominant นะ C เจ็ด flat เก้าก็เหมือนกับเปลี่ยนคอร์ดไปทาง F นิดนึงตอนจบนะครับ กลับมาท่อนแยกที่เป็น Open Voicing เหมือนเดิม ผสมเบส เป็นลาย chromatic มา โอเคท่อนแยกนี้มันจะเสียงจะทึบๆหน่อยนะครับเพราะเป็นทาง borrow chord ทาง F minor นะครับ กลับมาทาง F major C เจ็ด ลายเบสมา F ก็เป็นพิจผสมตอนจบนะครับเป็น block chord block chord แล้วแทรกลายตรงกลางนิดนึงครับ ผสมค่อยๆมีบลูนิดๆนะครับจบด้วย block chord นะครับก็ลองฝึกช้าๆดูนะครับ